สวัสดีครับพบกับผมอีกเช่นเคยครับกับนักเตะหัวร้อนครับวันนี้จะพามาดูแพ็คนะครับที่ได้ฟรีเป็นของดิดิเย่ Drogba นะครับ เมื่อเราเปิดเข้ามาแล้วก็จะมีนักเตะอื่นๆมากมายแต่ตัวที่ เป็นตัว head หลักคือดิดิเย่ Drogba นะครับ จะ เป็นตัวที่หลายๆคนอยากได้นะครับเป็นนักเตะในตำนานนะครับ ใครอยากได้ก็ไปกดเอาครับ ทีนี้มากดนะครับ มาดูว่าจะได้ตัวไหนครับเราลองกดแล้วครับเนี่ยของฟรีครับของฟรีกล่องของขวัญนะครับ ดูนะครับจะได้ตัวไหนครับตึ๊ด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 วิ่งยาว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 มาโอ้โหน่าจะเป็นตัวธรรมดาครับไม่ใช่ตัว ได้ตัวดีนะครับ ก็ลุ้นๆกันไปนะครับของฟรีครับ อย่าไปคิดอะไรมากนะครับ สำหรับวันนี้ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ